สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเกมการแข่งขันนะฮะคุยกันหลังแข่งนะครับสำหรับ F1 ที่สปาเบลเยียมในเมื่อคืนนี้มีใครแอบไปเฝ้าพระอินทร์นะครับมีใครไม่ได้ติดตามครบจนจบไหม <laughs> การแข่งขันก็ยืดเยื้อนะครับก็คือมันสตาร์ทช้าไปน่าจะร่วมๆชั่วโมงหนึ่งมั้งผมว่านะฝนมา เรียกว่าพอวันอาทิตย์เนี่ยจะหนักจะเต็มกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ดีนะครับที่มันอาจจะไม่ได้ว่าตกแบบว่าหนักมากๆนะครับเม็ดฝนไม่ได้ว่าใหญ่โตอะไรขนาดนั้นแต่ก็อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะกว่าที่มันจะหายไปแต่พอมันหายแล้วมันก็หายไปเลย อาจจะแบบว่าบางสนามเนี่ยถ้าตกมาปุ๊บก็จะต้องตกไปตลอดทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมีหยุดหยุดมีตกตกแต่นี่ก็คือปล่อยนะครับให้ตกทีเดียวเลยแล้วรอกันไป หลังจากนั้นมาก็ พอหยุดปุ๊บแล้วก็แดดส่องมานะครับเราก็เลยได้เห็นการแข่งขันในเมื่อวานที่เป็นทั้ง intermediate นะครับในช่วงแรกแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็น slick นะครับเห็นอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นซึ่งอาจจะมีใครแซวไหมฮะ <laughs> นี่มันโมนาโกสาขา2หรือเปล่าครับสาขา2ไหม เพื่อนๆมองประเด็นนี้ยังไงฮะมองว่ามันมีความคล้ายตรงนั้นกันไหมถ้าเป็นอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าฝนมันตกที่อื่นฮะ เราจะได้เห็น พลิกไปพลิกมาเราจะได้เห็นความบันเทิง แต่ไม่ใช่ที่นี่ฮะไม่ใช่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ มาในแบบนี้เสร็จปุ๊บก็เอานะฮะเงียบกริบเลย ก็คืออาจจะตื่นเต้นนะครับในช่วงแรกๆกับการสู้กันเองของ McLaren แหละ นอกนั้นก็แทบจะไม่มีอะไรก็คืออาจจะลุ้นเรื่องของ ยางนะครับว่าใคร จะเข้าไปเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหลังกัน นะครับนอกนั้นก็แทบจะแบบว่ารักษาอันดับกันป้องกันกันก็คือ battle กันหนักๆเนี่ย กับสภาพสนามที่แบบว่าจะต้องลุ้นนะครับมันเปียกก่อนแล้วมันแห้งเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีดังนั้นไม่แปลกใจนะฮะถ้าจะมีเพื่อนๆท่านไหนมองว่าโมนาโกสาขา2 <laughs> แสดงความยินดีกับ Oscar Piastri ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่มาถูกเวลาพอดีเพราะว่า2สนามที่ผ่านมาคงจะอึดอัดใจระดับหนึ่งนะครับกับผลการแข่งขันของตัวเองแต่มาที่นี่นะครับวันนี้ก็ถือว่าปลดล็อกนะครับความอะไรต่างๆในใจออกไปได้นะฮะแล้วก็อันดับที่2 Lando Norris ครับ McLaren ยืน 1-2 นะครับคู่เลยอันดับที่3นะครับสอดแทรกมาโดยเฟอร์รารี่ของชาร์ลเลอแคลร์นะฮะนี่คือ3คนบนโพเดียมนะครับ แล้วก็อันดับที่4 Max Verstappen นะครับแล้วก็คันที่5เป็นจอร์จเซล คันที่6ไม่ธรรมดาครับน้องเล็กครับ Alexander Albon นะครับเก็บคะแนนหล่อๆในคันที่6ได้คันที่7ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับท่านเซอร์ลุยส์แฮมิลตันนะฮะออกสตาร์ทหน้าจากคันที่ 17-18 ไปนู่นนะครับแล้วก็ถือว่ากลยุทธ์ดีมากในเมื่อวานนี้นะฮะเรื่องของการเข้า pit เข้าอะไรต่างๆก็เนียบจริงๆนะแล้วก็ท่านเซอร์เนี่ยนะครับไล่แซงได้อย่างสนุกในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็นำมาซึ่งแผนที่ดีงามสอดรับกับ ศักยภาพของตัวเขาเองในที่นี่นะครับในช่วงที่ ยางนะครับจะต้องสู้กับความเปียกชื้นในช่วงแรกๆเนี่ยเนาะก็รับอันดับที่ 7 ไปแล้วก็ คว้าไม่ใช่รางวัลนะครับแต่เป็นผลโหวตนะครับที่แฟนๆเทใจให้สำหรับนักขับยอดเยี่ยมใน race นี้นะครับ Driver of the Day นะครับแล้วก็อันดับที่ 8 เป็นเลียมลอสันนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะดีกว่า ไอแซคฮัจจานะครับหลังๆมาฮัจจาเริ่มที่จะไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่แต่เลียมก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็อันดับที่ 9 นะครับเป็นกาเบรียลโบโตเลโตโอ้รอบนี้เร็วกว่าฮัลเคนเบิร์กฮะ มีการขอขึ้นเบรกด้วยในช่วงแรกนะครับเร็วจริงนะครับในที่นี่นะฮะเก็บคะแนนมาได้นะครับอันดับที่ 9 แล้วก็อันดับที่ 10 เปียร์แกสลีย์ก็น่าชื่นชมจริงๆนะกับ รถนะครับของแอลพีนที่เรามองว่าน่าจะแบบว่า สู้กับคนอื่นได้ยากหรือเปล่ากับสนามในที่นี่เนี่ยแต่สุดท้ายแกสลีย์ก็สามารถที่จะรักษาแต้มสุดท้ายกันไว้ได้นะฮะ นักแข่งที่ควรที่จะมีแต้มมันก็พูดยากเหมือนกันนะ grid start อาจจะไม่ดีด้วยนะฮะอย่าง Mercedes เนี่ยก็ ของอันโตเนลลี่รู้สึกมาคันที่ 16 นะครับในขณะที่อลอนโซก็คันที่ 17ไอแซคฮัจจารู้สึกว่าคันสุดท้ายเลยนะซูโนดาก็ทำได้ดีสุดแค่อันดับที่ 13 นะครับอลิเวอร์เบรแมนก็หวุดหวิดนิดเดียวครับอันดับที่ 11 คาร์ลอสไซก็เหมือนกันนะครับน่าจะอยู่2-3 คันท้ายๆ นะฮะ จากชัยชนะของ Piastri ในตอนนี้ทำให้ส่วนต่างของคะแนนเนี่ยเขาขยับไปเป็น 16 แต้มนะครับเหนือ Lando Norris แล้วก็หนีเวอร์สแตปเปนไป 76 แต้มโอ้เยอะเยอะเยอะนะฮะ76เนี่ยเยอะครับอันนี้จะกำลังจะเข้าสู่ 3 สนามแล้วอะ ใช่ไหม ถ้าทะลุสัก90 ไปเมื่อไหร่เนี่ย ถือว่าโอ้ทำใจหนักนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มจับมือกันไว้นะฮะแฟนๆ Red Bull แล้วก็แม็กซ์นะฮะก็ตามหลังออสการ์76 แต้มตามหลัง นอริสอยู่ประมาณ 65 แต้ม นะครับแล้วก็เขาก็หนีจอร์เซลนะครับมาได้ประมาณ20 22 23 แต้มราวๆนี้ครับ ก็ <coughs> ถือว่าอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับนี่ฮะคือทำไมถึงมีข่าวว่าเขาจะต้องอยู่ Red Bull อย่าง 100% เนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้แหละ คือคะแนนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะออกจากข้อตกลงก่อนเวลาได้ครับ อันนี้ดูเหมือนรายงานเขาจะบอกว่าถ้าหลุดนะครับไปอยู่อันดับที่ 4 ลงไปเนี่ยถึงจะเข้าข่ายว่ารถไม่มีศักยภาพไม่มีประสิทธิภาพพอนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขายังอยู่อันดับที่ 3 นะครับมันก็ตรงตามเงื่อนไขอยู่ดังนั้นก็ไม่สามารถที่ใช้ข้ออ้างตรงนี้ออกไปได้ อะไรประมาณนั้นนะครับเท่าที่ตามๆกันมาดังนั้นประเด็นที่เขาจะมาแทนใครใน Mercedes สำหรับปีหน้าเท่านั้นนะ ก็คงไม่มีใครที่จะมาจุดไฟแล้วล่ะผมว่านะครับทุกคนน่าจะไอ้นี่จบกันไปนะฮะชัยชนะของ Piastri ก็เขา2สนามนะฮะเขาแพ้นอริสมาเนี่ยอย่างสนามที่ออสเตรียก็พอเข้าใจได้นะครับว่า สู้ระดับความนิ่งของนอริสไม่ได้จริงๆแล้วก็ตัวเองก็มีความไม่นิ่งนะครับตรงกันข้ามเลย แล้วก็ในซิลเวอร์สโตนนะครับอันนี้ ตามจริงก็ชัยชนะมันควรจะอยู่ในมือแล้วล่ะแต่ไม่รู้อะไรประดลใจนะฮะแต่จะ ไม่สาวความยาวไปที่ประเด็นนี้หรอกเจ้าตัวก็ออกมายอมรับนะครับว่าก็คงจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะ นะฮะอยู่ๆก็เลยทำให้นอริสเนี่ยไล่จี้มา8แต้ม แต่นะครับในรอบนี้ต้องยอมรับว่าความนิ่งนะครับออสการ์คนเดิมกลับมาแล้ว ในขณะ ตรงกันข้ามนะครับ Lando Norris ที่เราเคยเจอแบบนี้ในช่วงต้นฤดูกาลก็กลับมาเหมือนกัน ก็คือความไม่นิ่งก็จะมี ตามจริงแล้วนะครับนอริสนั้นน่าจะชิงความได้เปรียบตั้งแต่แรกเพราะว่าอยู่ๆก็ออกสตาร์ทได้ดีนะครับเริ่มต้นเปิดฉากแบบว่าโจมตีมาเลย แต่ Piastri นะครับแบบโอ้โหดนะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าโหดเลยคือแซงคืนได้แบบไม่ต้องปล่อยให้รอนานนะฮะ ผมนึกว่านอริสเนี่ย คิดว่าน่าจะไหลออกไปได้นะครับอุตส่าห์มาได้ขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็กลายเป็น Piastri นะครับที่เอาคืนได้เร็วมาก พอเอาคืนได้เร็วนี่ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยเอาคืนแล้วหายเลยฮะ หายยาวไปเลย เป็นประมาณนั้น แล้วนะครับมีจุดที่ มันจะมีเกมพลิกอยู่ นะฮะมันน่าจะมีเกมพลิกตรงที่ว่า นอริสนั้นเลือกยางในช่วงที่ ไม่ต้องเป็นอินเตอร์แล้วนะฮะ สนามแห้ง 100% นะฮะเพราะว่าฝนหยุดปุ๊บก็แดดเปรี้ยงมาเลยเนี่ย ตรงนี้ยาง hard ของทางนอริสน่าจะได้เปรียบใช่ไหมครับกับรอบที่มีอยู่ผมว่าที่ตอนนั้นนะใครก็คงจะมองแบบผมแหละนะผมว่านะ รอบมันน่าจะเหลือนะครับแล้วก็ fastest lap มารัวๆเลย คือเวลาเนี่ยเอาจริงๆนะครับกดเครื่องคิดเลขทบทวนยังไงเนี่ยได้ชิงดำกันผมว่าอย่างน้อยๆ2รอบสุดท้ายครับ แต่ทุกคนฮะ นอริสผมไม่แน่ใจว่าพลาดกี่ครั้ง จังหวะหลุดบ้างจังหวะล้อล็อกจังหวะอะไรบ้างน่าที่เท่าที่นึกได้ประมาณ2ครั้ง 2-3 ครั้ง ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะไล่ขึ้นมาได้นี่ครับนี่ถึงได้บอกว่า ตามจริงแล้วเขามีโอกาสนะไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับ คือแม้ว่าเขาจะตาม Piastri อยู่นะครับในช่วงออกจาก pit เปลี่ยนยางนั้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณ8วิกว่าๆแต่มันเป็นระยะเวลาที่มันเหลืออยู่แล้วก็เรื่องยางก็น่าจะได้เปรียบอยู่ แต่โอกาสในมือเขาก็ไม่สามารถที่จะคว้ามันมาได้นะฮะก็ต้องยอมรับนะครับในตรงนั้นกันด้วย เรื่องของความนิ่งของออสการ์เนี่ยคือเรายกให้ในช่วงแรกๆนะครับนะช่วงแรกๆก็ทำได้ดีแล้วก็พอหลังจาก นะครับเจอกันกับยาง slick ทั้งคู่เนี่ย อันนี้ก็เข้าใจนะครับว่ามาจากความไม่นิ่งของนอริสนะครับที่ทำให้ส่งผลให้ออสการ์เนี่ยคว้าชัยไปได้ในที่สุด เห็นไหมครับว่า มันอาจจะอยู่ใน16แต้มที่อาจจะมองไม่เยอะก็จริงนะครับแต่มันเหมือนเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับ Piastri ได้ดีเลยนะ เขาต้องการความสำเร็จในที่นี่นะครับเพื่อที่จะได้การันตีว่า โอเคนะครับมันจะเป็นเลข2หลัก จากที่8แต้มก็กลายเป็น16แต้มนั่นแหละ นะฮะ แล้วก็ moment ของทาง Verstappen นะครับรวมทั้งยูกิซุโนดะเนี่ยหลายคนอาจจะมองนะครับว่าโรลองเมกี้มาเนี่ยนะครับเห็นพูดกันเรื่องของพื้น ที่บางคนอาจจะ มองนะครับเห็นไหมล่ะถ้าเกิดว่าทำงานมันต้องแบบนี้มันต้องได้เหมือนกันสิ ไม่ใช่ว่าไปกักให้กับอีกคนนึงอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ยูกิก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพตรงนี้ออกมาได้ นะแต่ก็ต้องรอดูกันยาวๆละ <laughs> เข้าใจนะครับว่าที่นี่มันก็โมนาโกสาขา2ระดับหนึ่งเหมือนกันละใช่ไหม นะครับทำให้เวอร์สตัปเปนเองอาจจะไม่มีจังหวะที่หวือหวาอะไรนะครับก็เหมือนทุกคนวิ่งตามๆกันไปรวมทั้งยูกิด้วยนะฮะ ก็ยังคงไม่สามารถที่จะวัดอะไรได้หรอกนะครับว่าการที่เราได้ยินข่าวว่าโรลองเมกกี้เนี่ยเขา จะให้ใช้พื้นนะครับเวอร์สตัปเปนได้ใช้แบบนี้ก็เอามาให้ยูกิด้วยสิอะไรเงี้ย ไปต้องไปดูที่อื่นนะครับต้องไปดูเนี่ยไปดูที่ฮังกรอลิงนี่ก็ได้ ก็น่าจะ คือจะมาวัดที่สปาแล้วมาวัดตรงฝนตกแบบนี้นะครับกึ่งเปียกกึ่งแห้งแล้วก็สลับนะครับทั้งสองภาคแบบนี้น่าจะไม่ตรงโจทย์นะครับที่จะวัดศักยภาพในเรื่องของตรงนี้ต้องรอแบบให้มันแห้งสนิทไปเลยเนาะ แล้วก็ Albon นะครับโอ้ช่วง ท้ายเนี่ยเราก็คิดว่าจะต้านทันเซอร์อยู่หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็ต้านไหวนะครับ เลยทำให้ตอนนี้ คะแนนสะสมของ Albon เนี่ยก็จะอยู่ที่8แบบ เหนียวนะฮะเหนียวกริบเลยจริงๆมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปวัดกับทางคิมมี่ด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะห่างจากอันโตเนลลี่อยู่แค่ น่าจะ9แต้ม8-9แต้มราวๆนี้ฮะใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้เข้ามาเพราะว่าคิมมี่ก็หลังๆมาเนี่ยก็บ้งนะ ฮะวันนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่มีแต้มนะครับทั้ง2วันเลยแหละจริงๆในส่วนของ Albon ก็จบอันดับที่6ไปได้แล้วก็ คนที่ไล่ตามเข้ามาก็คือนิโก้ฮาเคนเบิร์กฮะฮาเคนเบิร์กน่าจะตามอยู่ประมาณ17แต้ม ยังคงหายใจได้ยาวๆ ส่วนคะแนนประเภททีมนั้น อันนี้นะครับ อยู่อันดับที่5กลางตาราง ผมว่าไม่ได้ลุ้นไปถึงที่6หรอกครับแต่ต้องลุ้นอย่างเดียวว่าต้องรักษาอันดับที่5ไว้ได้แค่ไหนยังไงกันบ้าง ตอนนี้ ทีมที่ตามมาก็คือคิกซอเบอร์นะครับของฮาเคนเบิร์กนั่นแหละประเภทนักแข่งเขาก็สู้กันเองนะครับอันดับ8อันดับ9นะฮะแย่งชิงกันเนี่ยนะ แล้วก็ประเภททีมก็คือ5กับ6ก็แย่งกันเองเหมือนกันนะครับคิกซอเบอร์เนี่ย ตอนนี้ก็ตามมาแต่มันก็ตามมาห่างอยู่ฮะ เอาง่ายๆว่าเท่าตัวเลยครับ วิลเลียมส์มันเก็บไปแล้ว70นะฮะในขณะที่ คิกซอเบอร์น่าจะเก็บได้ประมาณสัก40นะครับ40หน่อยๆหรือเปล่าก็ตีไว้เกือบๆนะเกือบๆเท่าตัวแหละฮะตีไว้ ก็ลุ้นกันนะครับว่า11สนามจากนี้ไป มีโอกาสนะครับที่จะทะลุ100แต้มไปได้สำหรับวิลเลียมส์ครับ คือ2คนเนี่ยเก็บช่วยกันให้ได้ทุกสนามถัวเฉลี่ยเอาเป็น อย่างต่ำเนี่ยเอาเป็น 3-5 นี่ก็ถือว่าทะลุได้แล้ว นะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับวิลเลียมส์นะครับในตรงนี้ Albon ก็เห็นไหมครับว่าถ้ารถไม่มีปัญหานะ เขาก็ มีโอกาสนะครับที่จะเก็บแต้มได้ตลอดละด้วยศักยภาพด้วยประสบการณ์ด้วยความเก่าเกมในระดับหนึ่ง ยิ่งจะต้องมา พูดถึงเรื่องของการป้องกันตำแหน่งหรือว่าการ ดูแลรักษายางหรือว่าเราเรียกว่าเป็นการเนื้อยางเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า จะต้องสนามไหนก็แล้วแต่ moment ไหนที่มันมาเข้าลักษณะเนี้ย Albon เนี่ยจะกลายเป็นมีโอกาสเลยนะครับ ถ้าอยู่ในจังหวะที่เขากำลังลุ้นแต้มอยู่แล้วจะต้องมาวัดดวงกันระยะยาวว่าครับว่าใครจะ ขับได้เปลืองยางกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย Albon เนี่ยจะ ทำได้ดีนะครับก็คือป้องกันรักษายางนะครับไม่ได้ใช้ยางเยอะเกินไปนั่นคือหนึ่งในจุดเด่นที่เราได้เห็นกันมาตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับไม่ว่าจะขับอยู่ที่ไหนก็ตาม นะฮะ <coughs> เอานะครับเป็นไปในแบบนี้สนามต่อไปในอีกไม่นานนะครับรออีก 4-5 วันข้างหน้าเนี่ย จะเป็นตัวชี้วัดแหละครับว่าความกดดันจะไปตกอยู่ที่ใครในส่วนของการลุ้นแชมป์โลกในส่วนหนึ่งนะ ส่วนเรื่องของเก้าอี้นั้นผมว่ามันน่าจะเพลาๆเรื่องนี้ลงแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ McLaren เนี่ย16 แต้มมันไม่เยอะก็จริงนะครับแต่ มันเป็นโอกาสอันดีงามมากๆนะฮะที่นอริสทำหลุดมือด้วยตัวเองเลยนะ แล้วในสนามหน้าเขามีโอกาสที่จะแก้ตัวให้กลับมาเป็นเลขหลักเดียวหลักหน่วยได้ ในขณะที่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเขาพลาดอีกครั้งหนึ่ง Piastri จากตอนนี้16ก็อาจจะทะลุนะครับเลข2ขึ้นไปก็ได้จะเป็นเลข2หรือว่าเลขไหนจะเป็น2เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ ถือว่าเป็นสนามที่สำคัญนะครับกับทั้งคู่เลย ในการที่จะฉกชิงเอาความได้เปรียบแล้วก็จะต้องไปพักผ่อนแบบสบายใจ นะในช่วง ปิดภาคเรียนฤดูร้อน <laughs> ปิดกลางฤดูกาล โอเคแหละครับถ้าเกิดว่า Piastri สามารถที่จะทะลุ20กว่าขึ้นไปเนี่ย คงเป็น summer break ของเขาที่โอ้นะฮะไปไหนก็คงจะยิ้มกลุ่มกลิ่มตลอดนะครับ หลับได้สนิทใจแล้วฮะพักผ่อนได้เต็มที่เลย ในทางตรงกันข้ามนะครับนอริสเอง ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเขาคงจะเป็น summer break ที่แบบ มันต้องคิด หน้าคิดหลังไปเยอะมากแหมนะครับทำไมมันต้องมาแบบนี้นะอุตส่าห์แบบ มันเป็นโมเมนตัมในเชิงบวกมาตลอดเลยนะครับใน 3-4 สนามที่ผ่านมาต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ แต่ที่อยู่เนี่ยมันมาแบบนี้เนี่ย เฮ้ยเราจะต้องตามเพื่อนร่วมทีมใน20 กว่าแต้มเลยหรือ โอ้นะครับคงจะเป็น summer break ที่ หมองหม่นสำหรับเจ้าตัวผมคิดแบบนั้น นะครับทุกคน ดังนั้นก็รอดูกันนะครับว่าความสำเร็จนะครับจะ มีมาเยือนใครบ้างแล้วก็ทีมที่จะต้องรอใช้สถานะว่าลุ้นโพเดียมดีกว่าจะไปลุ้นชัยชนะกับ McLaren เนี่ยผมว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันนี่พูดตามตรงเลยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการบูลลี่เป็นการมองผ่านมองข้ามอะไรขนาดนั้น สถานะของเฟอร์รารี่อย่างเลอแคลร์เมื่อวานเนี่ยโดนทิ้งไป16วินะฮะถือว่าเป็นการ ทิ้งที่ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันครับ16วิ ในขณะที่ Verstappen ก็โอ้ตามหลังก็มาค่อนข้างไกลละ ถือว่าหนักอยู่ ทั้ง Ferrari ทั้ง Mercedes ทั้ง Red Bull นะฮะก็อยู่ในสถานะที่แบบว่าลุ้นโพเดียมแล้วกันแต่ตอนนี้คือชัยชนะเนี่ย จะต้องปล่อยเข้าไปจริงๆแม้ว่า Verstappen นะครับจะประสบความสำเร็จใน sprint race แต่เราเข้าใจได้นะครับว่า ถ้า วิ่งระยะสั้นเนี่ยก็จะเป็นอีก moment หนึ่งแล้วก็วิ่งแบบว่ายางชุดเดียวแล้วก็วิ่งแบบแห้งๆอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอมาวิ่งยาวๆแบบนี้นะฮะมันก็อาจจะพอได้เห็นผลอะไรอยู่บ้างนะครับในช่วงยาง intermediate นะฮะ แต่พอลง slick ปุ๊บเมื่อไหร่แดดออกมาเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าค่ายส้มเขาจะอยู่ไปอีกระดับหนึ่ง ก็ยากนะครับที่จะต้านทาน ความเร็วความแรงที่พวกเขากันมีอยู่ก็ได้แต่อาจจะแย่งพื้นที่นะครับในการลุ้นโพเดียมสุดท้ายนะครับเท่าที่เป็นไปได้เป็นประมาณนั้น นะฮะเอาก็มาตามดูกันนะครับไทยที่ฮังการีนี่แหละช่วงนี้ฮังการีก็ถือว่าจัดมอเตอร์สปอร์ตนี่รัวๆเลยนะ นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้เองนี่ก็เป็น World Superbike แข่งครั้งแรกด้วยนะครับที่บาลตันพาร์คนะฮะ แล้วก็สนามนี้ก็จะใช้แข่ง MotoGP ด้วยเหมือนกันในอีกประมาณสักเกือบ4 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ MotoGP จะกลับมาในช่วงกลางเดือนนะครับในช่วงกลางเดือนนั่นก็หมายความว่า มันก็จะอาจจะช่วงเวลาที่อาจจะคาบเกี่ยวกันหน่อยนึงละนะ F1 ก็จะโผล่มาที่ฮังการีเสร็จปุ๊บนะครับก็จะหายไปนะครับหายไปพักหนึ่งละนะครับพัก summer break กันไป ส่วน MotoGP ก็เตรียมจะกลับมานะครับในช่วงกลางเดือน จะเป็นประมาณนั้นก็ไม่เหงาไม่หงอยนะฮะทุกคนก็ติดตามทั้ง2รายการเลยนะครับได้จะดีมากนะครับก็ มันช่วงเวลามันก็คาบเกี่ยวกันบางทีแต่บางทีมันพอหายมันก็หายไป พร้อมๆกันเลยเดียวเนาะเอานะครับคงจะล่ำลาทุกคนกันไปวันนี้แดดออกวันแรกในรอบสัปดาห์นะครับ7วัน8วันเกือบ10วันเนี่ยดีใจมากครับแต่ก็แดดโผล่มาแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาฟ้าปิดเหมือนเดิมนะครับไม่แน่ใจสถานการณ์นะฮะว่า หายไปหรือยังพายุ <laughs> ยังไงเพื่อนๆก็เช็คข้อมูลข่าวสารดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆทางเหนือนะฮะจังหวัดน่านจังหวัดลำปางอะไรแถวนู้นนะโอ้หนักหนาสาหัสนะครับวิกฤตหลายพื้นที่กันเนาะแล้วก็เรื่องของเหตุบ้านการเมืองของพวกเรานะครับที่ทางฝั่งชายแดนเนี่ยนะรู้สึกว่าเหมือนจะมีข้อตกลงนะครับร่วมกันว่าประกาศหยุดยิงนะครับก็มีผลในช่วง ตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนนี้เป็นต้นไป นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างคงจะสงบแต่นะครับมันจะ อยู่ในบรรยากาศแบบไหนก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันเองนะครับทุกคนใครที่ได้รับผลกระทบในแถวชายแดนนะครับ 3-4 จังหวัดกันเนาะเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นกันครับลาไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่สวัสดีครับ